อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณประจำวันนี้กันนะคะ เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับเราหรือไม่ เช่นเคยนะคะ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆ นึกถึงหน้าเขา แล้วก็ขอให้ไพ่ชุดนี้ช่วยตอบทีว่าเขาคนนั้นน่ะอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับเราหรือไม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะชาเลือกไพ่มาสัก3ใบก่อนละกันนะคะ มีระยะห่างกันออกไป มีการหันหลังกันออกไป แล้วก็มีพลังงานของการรอคอยนะ ไพ่ใบนี้นะชารู้สึกว่าคุณกับเขาอะเอาจริงๆนะ ยังไม่ได้ move on จากกัน ไม่ใช่แค่คุณที่รอเขานะ ในฝั่งของเขาก็รอเหมือนกันนะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการรักๆเลิกๆไปๆกลับๆกันหลายครั้ง หรือบางคู่อาจจะบอกว่าเพิ่งเลิกกันครั้งแรกนะ แต่มันเหมือนกับว่ามันมีพลังงานของปัญหาสะสม จนทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อกันไม่ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ณชามองเห็นอะไม่ว่าคุณกับเขาอะจะจบกันไปกี่ครั้ง หรือมีปัญหากันกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง รู้สึกว่าครั้งนี้เขาก็ยังไม่ท้อนะ เห็น energy ของคนคนนี้ที่เขายังยืนอยู่ตรงนี้นะ ยังมีแรงฮึดอีกครั้งหนึ่งนะ สิ่งที่ณชาเห็นณชารู้สึกว่าเขาอยากฮึดกลับมาสู้กับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เขายังไม่ได้ move on ไปไหน 3ไม้เท้ากับ9ไม้เท้าพลังงานของไพ่บ่งบอกว่าคนคนนี้ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังไม่ได้ move on จากคุณนะคะ คือ energy ของไพ่ใบนี้ณชารู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่กล้าๆกลัวๆกล้าๆกลัวๆที่แบบว่าจะออกไปผจญภัยจากออกไปจากคุณแล้วจะไปเจอคนใหม่ๆอ่ะมันจะดีไหมคนใหม่จะดีเหมือนคุณไหมนะแต่พอจะกลับมาหาคุณอ่ะเขาก็กลัวปัญหาเดิมๆอีกมันเลยเต็มไปด้วยของพลังงานของคนที่ลังเลกล้าๆกลัวๆนะคะเหมือนไม่พร้อมที่จะ move on อ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่ากลับมาแล้วมันจะดีไหมนะคะ8เหรียญนะชารู้สึกว่าในดวงชะตาเนี่ยทั้งคุณและเขาอ่ะยังไม่หมดในเรื่องของบุญกรรมนะคะยังมีเกณฑ์ที่จะต้องวนเวียนกลับมาทำซ้ำเรื่องเดิมๆนะคะซึ่ง8เหรียญน่ะมันคือการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆสิ่งที่คุ้นเคยเขาอาจจะเคยชินที่มีคุณนะคะแล้วเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณนะและเห็นไหมคะว่าไพ่9ไม้เท้าเนี่ยนะชารู้สึกว่ามีเกณฑ์นะที่คุณกับเขาอ่ะจะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้นะคะกลับมาแล้วก็เห็นพลังงานของ energy เดิมๆคือเขาไม่ได้เปลี่ยนอะนะถ้าคุณโอเคนะที่อยากจะมีเขานะชาว่าเขามีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูต่อซิแล้วถ้ากลับมาแล้วมันจะดีไหมอ่ะขอดูเลยแล้วกันจะดีไหม ต้องใช้เวลาค่ะช่วงแรกๆนะคะเป็นช่วงที่คุณกับเขาอาจจะต้องมาปรับจูนกันนะปัญหาเก่าๆก็ยังคงอยู่ยังแก้ไม่ได้นะอยู่ที่ว่าคุณกับเขาพร้อมหรือเปล่าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปกันแบบทุลักทุเลนะณชาว่า6สัปดาห์แรกเนี่ยเป็นช่วงวัดใจ ถ้ารอดใน6สัปดาห์แรกมันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ครั้งนี้รู้สึกว่าเขามีความมุ่งมั่นจริงๆมีความมุ่งมั่นที่อยากจะกลับเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาเก่าๆเขาอาจจะเป็นคนที่พูดไม่หวานเขาอาจจะเป็นคนที่พูดไม่โรแมนติกหรือแม้แต่การที่เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเขาอาจจะไม่ได้มาง้อคือคำพูดของเขามันไม่ใช่ง้อแต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าแค่เขาทักมาหาคุณนั่นแหละมันคือการง้อของเขาแล้วเพราะว่าคนคนนี้อาจจะปากแซบก็ได้อาจจะพูดแรงพูดตรงหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่หวานไม่ละมุนแค่ทักมานั่นก็คือการลดทิฐิอีโก้แล้วคือสุดๆของเขาแล้วจริงๆอ่ะนะ1เหรียญชัดเจนมากนะนี่คือไพ่ของการง้อนี่คือไพ่ของการขอโอกาส นี่คือไพ่ของการที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นนะแล้วไพ่ราชาดาบกับไพ่1เหรียญเนี่ยณชามองว่าคนคนนี้ เขาต้องการที่จะกลับมาจริงจังนะถ้าณชาจะทายแบบ dark เบาๆนิดนึงก็คือบางคนก็ทักมายืมเงินมาขอเงินมาขอความช่วยเหลือก็ได้นะแต่ถ้าเราโฟกัสในเรื่องของความรักเนี่ยตอนนี้ชีวิตของเขาอาจจะแบบ ช่วงที่เลิกกับคุณไปอ่ะมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะเขาเลยเข้าใจแล้วว่าในช่วงที่มีคุณอ่ะนะไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรคุณมักจะช่วยจัดการคุณมักจะช่วยแก้ไขได้ทุกอย่างเหมือนมีคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณปกป้องคุณดูแลเขาได้คุณ support คุณช่วยเหลือเขาได้นะแล้วเขาก็รู้สึกว่าในชีวิตของเขาอ่ะเขาขาดคุณไม่ได้ เขายังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยากที่จะกลับมาพูดไม่หวานเอาใจไม่เก่งหรือง้อไม่เป็นแต่การทักมาของเขานั่นแหละมันคือการง้อนะอ่ะขอดูซิถ้าเราให้โอกาสเขาความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะดีไหมอ่ะมันจะดีไหมจะให้โอกาสดีไหมเขาตั้งใจที่จะกลับมาแก้ไขจริงๆเขาตั้งใจที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงๆไพ่ใบนี้คือการแก้ไขแล้วก็การพัฒนาต่อยอดนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่แบบเหมือนเป็นการล้างพลังงานลบๆออกอ่ะคือคนคนนี้อ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์และเขาตั้งใจที่จะเหมือนมาเคลียร์ความรู้สึกลบๆที่คุณเคยมีต่อเขานี่คือคุณนี่คือเขา นะเขาอยากให้คุณอะลบภาพจำที่ไม่ดีอะความเป็นเขาอะที่ทำอะไรที่ไม่ดีอะอยากให้ทุกอย่างมันถูก set zero เนี่ยเห็นไหมทำความสะอาดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากความรู้สึกคุณซะ ครั้งนี้นะคะเขาตั้งใจนะที่จะกลับมาขออภัยนะคะเมื่อกี้ โทรศัพท์ณชาล้มไปณชาว่าตอนนี้เขาเห็นคุณค่าของคุณแล้วเขาอยากที่จะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นอ่ะมาดูซิ มาดูซิสิ่งที่เขาอยากจะบอกตอนนี้อยากบอกอะไร10เหรียญ อยากกลับมาเป็นครอบครัว อยากกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันนะ คุณกับเขามันยังมีบุญกรรมสัมพันธ์กัน คิดถึงคุณมาก ตั้งแต่ไม่มีคุณบอกเลยนะคะ ไม่เคยที่จะไม่คิดถึง แล้วเขาเข้าใจแล้วว่าใครที่ดีกับเขาที่สุด เขาจะหาคนแบบคุณไม่ได้เลย ใครจะดีกับเขาเท่าคุณ อ๋อ คุณสายเปย์หรือเปล่า นะ ณชารู้สึกว่าไพ่เรื่องเงินมันขึ้นมาเยอะเหลือเกิน เขารู้สึกว่าการมีคุณเนี่ยมันดีกับชีวิตเขาหลายอย่าง คุณอาจจะดูแลเขาดี คุณอาจจะ support เขาดีก็ได้นะ อยากจะกลับมาง้อ อยากจะกลับมาอ้อน อยากจะกลับมาอยู่ข้างๆคุณ อยากจะมีคุณในชีวิต ไพ่ Judgment การติดต่อสื่อสาร การได้รับข่าวนะคะ การประกาศแจ้งเตือน และเป็นข่าวดีด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์ที่จบลงไปอ่ะ จะมีการพลิกฟื้น เขาจะกลับมาค่ะ เขาจะกลับมาขอโอกาส สำนึกผิดแล้วจริงๆนะ Judgment กับ1ถ้วย สำนึกผิดค่ะ เลยกลับมา บางคนก็คือไปไม่รอดด้วย ไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เขาก็เลยกลับมาคิดถึงคุณนะคะ โดยรวมไพ่จะสื่อว่าเขาอยากที่จะกลับมาขอโอกาสกับคุณจริงๆ อยากให้คุณเชื่อว่าครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะกลับมาทำให้มันดีกว่าเดิมนะคะ ไม่ใช่แค่ขอโอกาสนะ บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะกลับมาตอบแทนความดีของคุณด้วย เขาซาบซึ้งแล้ว แล้วเขาก็รู้แล้วว่าใครที่รักเขาด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้Natchaด้วยนะ ขอบคุณค่ะ